สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้เป็นคลิปวิดีโอการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษานะครับ เรื่องครอบครัวและเพื่อนนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักคำว่าครอบครัวกันก่อนเลยค่ะ ครอบครัวคือกลุ่มบุคคลที่ผูกพันกัน ทางการแต่งงาน ทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และพ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูลักษณะของครอบครัวไทยค่ะ การอยู่ร่วมกันของครอบครัวไทยมีลักษณะดังนี้คือ 1. ครอบครัวเดี่ยว คือครอบครัวตั้งแต่2คนขึ้นไปใช้ชีวิตร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อ แม่ ลูก สามีภรรยา คู่ชีวิตชายกับชาย หรือหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจมีลูกติดหรือลูกบุญธรรมนะคะ ต่อมาครอบครัวขยาย คือกลุ่มคนที่เป็นญาติพี่น้องหรือบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์เป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยพ่อ แม่ ลูก และมีญาติ เช่น ปู่ ย่า ตายาย ลุงป้าน้าอานะคะนักเรียน ลักษณะของครอบครัวไทยต่อมานะคะ คือครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว คือครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อหรือแม่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก หรือครอบครัวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ เช่น กระเทย กับลูกติดหรือลูกบุญธรรม ลักษณะต่อมานะคะ คือครอบครัวข้ามรุ่น คือครอบครัวที่มีสมาชิกประกอบด้วยหลานอยู่กับปู่ ย่า หรือตายาย เนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติ หรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ หย่าร้าง หรือเสียชีวิตนะคะ ต่อมาคือการนับถือผู้ใหญ่นะคะ ครอบครัวไทยของเราเนี่ยค่ะ เป็นครอบครัวที่ให้ความสำคัญในการนับถือผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอายุน้อยกว่าก็จะเคารพผู้ที่มีอายุมากกว่า ผู้ที่มีอายุมากกว่าก็จะเอ็นดูและให้การดูแลผู้ที่มีอายุน้อยกว่านะคะ อย่างเช่นผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่าง เป็นที่พึ่งของลูกหลานที่ดี ผู้ที่เป็นพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ก็อาจจะอบรมสั่งสอนลูกหลาน เคารพเชื่อฟังพ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ คอยให้ความช่วยเหลือญาติของตน ต้องดูแลสมาชิกในบ้านได้นะคะ ต่อมาผู้ที่เป็นลูกหลาน ต้องเคารพผู้ใหญ่ เชื่อฟังพ่อแม่ และผู้ใหญ่ รักใคร่ปองดอง คอยให้ความช่วยเหลือแก่พี่น้อง ลักษณะของครอบครัวที่เป็นสุขนะคะ นักเรียนคิดว่าครอบครัวที่เป็นสุขมีลักษณะอย่างไรนะคะ วันนี้ครูจะมาอธิบายให้ฟัง คนในสังคมมักอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัว ซึ่งแต่ละครอบครัวก็อาจจะประกอบไปด้วยสมาชิกที่ต่างกัน เมื่อทุกคนมาอยู่รวมกัน สมาชิกทุกคนต่างต้องการให้ครอบครัวของตนเองมีความสุข การปฏิบัติตนของสมาชิกในครอบครัว เพื่อให้ครอบครัวมีความสุขมีวิธีดังนี้นะคะ 1. สมาชิกในครอบครัวต้องดูแลเอาใจใส่ มีความรักใคร่ห่วงใยซึ่งกันและกัน 2. สมาชิกทุกคนต้องรู้จักบทบาทและหน้าที่ ปฏิบัติตนตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ 3. สมาชิกทุกคนต้องมีความเคารพนับถือและเชื่อฟังคำแนะนำ 4. สมาชิกผู้ที่มีอาวุโสกว่าต้องให้การดูแลและคอยให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกที่มีอายุน้อยกว่า 5. สมาชิกในครอบครัวมีความอ่อนโยน ปฏิบัติต่อกันอย่างนุ่มนวลและใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ 6. สมาชิกในครอบครัวรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัด ช่วยกันสร้างฐานะ และรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัว 7. สมาชิกทุกคนมีความสามัคคีเสียสละและเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม 8. เมื่อเกิดปัญหาในครอบครัว สมาชิกทุกคนร่วมใจกันแก้ปัญหาโดยการพูดคุยและใช้เหตุผลอื่นการแก้ปัญหา และไม่นำปัญหาในครอบครัวไปเล่าให้คนนอกครอบครัวฟังนะคะนักเรียน ต่อมาเรามาดูพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในครอบครัวนะคะ การอยู่ร่วมกันในครอบครัวอาจมีสาเหตุที่ทำให้เกิดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในครอบครัว ส่งผลให้สมาชิกในครอบครัวอยู่รวมกันอย่างไม่มีความสุข พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ส่วนใหญ่ในครอบครัวเกิดจากสาเหตุต่างๆ เช่น การถูกเลี้ยงดูอย่างปล่อยปละละเลย หรือเข้มงวด การบังคับให้ลูกเป็นหรือทำในแบบอย่างที่ต้องการ การขาดความเอาใจใส่และไม่มีเวลาให้กัน ใช้ความรุนแรงในครอบครัว ความเครียดจากการทำงาน การแก้ไขปัญหาพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ในครอบครัว คือ 1. ปรึกษาหารือกัน ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในครอบครัว 2. มีความรักความเอาใจใส่ให้กันเสมอ 3. เด็กๆรู้จักปรับตัวในทุกสถานการณ์ได้ดี 4. เลี้ยงดูเด็กๆแบบประชาธิปไตย 5. มีกิจกรรมทำร่วมกันในครอบครัว พฤติกรรมในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว ปัญหาในครอบครัวสามารถแก้ไขได้ ถ้าทุกคนรู้หลักปฏิบัติตน ที่ถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งจะไม่นำไปสู่การเกิดความรุนแรง ต่อมาเรามาดูความสัมพันธ์ ของเพื่อน ที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนกันนะคะ เพื่อนเป็นคนที่รักใคร่สนิทสนมกับเรา เป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ และสนุกเมื่ออยู่ด้วย เพื่อนเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ เราคอยปลอบใจเรา และรับฟังความทุกข์ของเรา นั้น เพื่อนจึงมีความสำคัญอย่างมาก เราจึงต้องรู้จักเลือกคบเพื่อนที่ดี เพราะเพื่อนที่ดีจะชักจูงเราไป ทำในสิ่งที่ดี ซึ่งจะทำให้เรามีความสุขนะคะ การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อน การมีสัมพันธภาพกับเพื่อน คือการอยู่ร่วมกันกับเพื่อน มีการติดต่อสื่อสารพูดคุย และทำกิจกรรมร่วมกัน เราจึงควรสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อน จึงทำให้เราอยู่ร่วมกันกับเพื่อนอย่างมีความสุข และก็ควรปฏิบัติตาม ขั้นตอนดังนี้นะคะ 1. มีความสุภาพอ่อนโยน ยิ้มแย้ม และเป็นกันเองกับเพื่อน 2. มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเพื่อน 3. มีความจริงใจ และให้ความช่วยเหลือเพื่อนด้วยความเต็มใจ 4. มีความพูดคุยกับเพื่อน ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ ไม่นินทาว่าร้ายเพื่อน 5. มีความยุติธรรม ไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อน 6. ยกย่องชมเชยความรู้ความสามารถของเพื่อนอยู่เสมอ 7. รู้จักควบคุมอารมณ์ของตนเอง เมื่อเกิดความรู้สึกไม่ดีต่างๆกับเพื่อน เช่น โกรธ อิจฉา เป็นต้น ปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อน การอยู่ร่วมกันกับเพื่อนบางครั้งอาจเกิดความขัดแย้ง ซึ่งสาเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งมีหลายสาเหตุและส่งผลกระทบดังนี้ 1. คือความเห็นแก่ตัว พูดจาไม่ดีต่อกัน การเข้าใจผิดกัน ความคิดเห็นไม่ตรงกัน การล้อปมด้อยของเพื่อน ความอิจฉาริษยา ปัญหาในการทำงาน ผลกระทบของการขัดแย้งกับเพื่อน 1. เกิดการใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา เกิดความเครียด เกิดอารมณ์เศร้าเมื่อเพื่อนไม่คบ เพื่อนไม่คบ ไม่อยากพูดด้วยหรือเล่นด้วย ทำงานกลุ่มร่วมกันไม่ได้ งานไม่ประสบความสำเร็จ พฤติกรรมในการแก้ปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อน 1. รู้จักให้อภัยผู้อื่นเมื่อผู้อื่นทำผิด ไม่ใช้กำลังในการตัดสินปัญหา มองโลกในแง่ดี พูดกันด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ ยอมรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อน ควบคุมอารมณ์ของตนเองเมื่อมีปัญหา ต่อมาเรามาดูพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในการแก้ปัญหา 1. ใช้กำลังในการตัดสินปัญหา 2. ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหามากกว่าเหตุผล 3. พูดจาด้วยถ้อยคำที่หยาบคาย 4. พูดจาใส่ร้ายเพื่อน หรือกล่าวโทษเพื่อนเพื่อให้ตนเองพ้นผิด 5. ไม่ยอมฟังเหตุผลของผู้อื่น
จบไปแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอที่ได้รับชมรับฟังไปนะครับยังไงท้ายคลิปนี้อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบวิชาสุขศึกษาใน Google Form กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวจบไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อๆไปของเรานะครับสวัสดีครับ